สวัสดีค่ะ พี่ๆพบกับเอนะคะ เจ้าของช่ององค์สมเด็จสายมูนะคะ คืนนี้นะคะ เซอร์ไพรส์ค่ะมีโปรโมชั่นนะคะ พระสมเด็จนะคะ3องค์500บาทค่ะ ฟังไม่ผิดแล้วค่ะ คืนนี้3องค์500บาทนะคะ ถ้าปกติก็องค์ละ200บาทเหมือนเดิมนะคะ ก็มาจัดโปรโมชั่นนะคะ วันศุกร์หรรษานะคะ นี่ค่ะ นานๆทีจะมีโปรโมชั่นนะคะ ปกติจะมีแต่วันเสาร์นะคะ นี่ค่ะ อาทิตย์นี้จัดไป2วันเลยนะคะ3องค์500ค่ะ เดี๋ยวพาไปรับชมองค์แรกกันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย ข้างหลังเป็นเจดีย์นะคะ
เจดีย์
สวยไหมเนี่ย
ไหนครับ
พูดดังๆได้เลยครับ เจดีย์นะคะ
เป็นเจดีย์
ใช่ค่ะ เนื้อก็จะแกะพวกน้ำมันตังอิ้วกับลักดำนะคะ อันนี้องค์แรกนะคะ องค์ที่1ค่ะ มีจุดไข่ปลา1จุดนะคะ ตรงนี้นะคะ
โอ้
องค์นี้เกศทะลุซุ้มนะคะ วันนี้มีเด็กจะมาช่วยไลฟ์นะคะเพราะว่าจัดโปรโมชั่น3องค์500บาทเท่านั้น
<laughs>
อนุพูดดิ
3 องค์500 บาทครับ
ส่งฟรีมีเก็บปลายทาง
ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับ
เหมือนเดิมเลยนะคะ
เหมือนเดิมครับ
ถ้าองค์เดียวเท่าไหร่
องค์เดียว200ครับ
2องค์ล่ะ
2 องค์400ครับ
ต่อมาองค์ที่2นะคะ องค์ที่2จะเป็นฐานแซมอกครุฑค่ะ นี่นะคะ ฐานแซมอกครุฑนะคะ
ฐานแซม
ฐานแซมอกครุฑ
ฐานแซมอกพุทธ
อกครุฑ
อ๋ออกครุฑ
ฐานแซมอกครุฑนี่
ฐานแซมอกครุฑ
วันนะสีครีมมีคราบแป้งบางๆนะ นี่ค่ะ ข้างๆมีรอยปีรอยแยกนะคะ ข้างหลังก็จะเรียบๆเลยนะคะ องค์นี้องค์ที่เท่าไหร่คะอาโน
องค์ที่สองครับ
องค์ที่2นะคะ
ครับ
สวยๆเลยค่ะ 3องค์500เท่านั้นนะคะ ต่อกันที่รายการที่3 ค่ะ
สามครับ
ลงรักปิดทองนะคะ องค์นี้ ข้างหลังกาบหมากนะคะ
ขับหมาก
ลงรักปิดทองนะคะ สวยๆเลยค่ะ องค์นี้นะคะ รักดำนะคะ ใบหน้ากลมเป็นผลมะตูมเลยนะคะ
ขนมะตูม
ผลมะตูม
เอาผลมะตูม
แล้วก็เป็นแบบพวก ปฏิกิริยาของปูนเปลือกหอยที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ที่จะเห็นเลย เป็นแบบปูนเปลือกหอยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดดูรูปไม่ทันทักเข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ข้างหลัง องค์นี้จะเป็นองค์ที่3ค่ะ
องค์ที่สาม ไปต่อกันองค์ที่สี่เลยนะครับ
องค์ที่สี่เป็นพิมพ์อะไรคะ
พิม
พิมพ์อะไรคะ
พ์ทรงเจดีย์ครับ
เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ค่ะ พิมพ์ทรงเจดีย์จะแบบขนาดไซส์เขาจะอันเล็กนะคะเนี่ย แต่เนื้อสวยมากเลยนะคะ
และสวย
ใช่ เนื้อสวยมากค่ะ เนื้อสีขาว ข้างหลังจะเรียบๆนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่ค่ะ
รายการที่สี่ครับ
นี่รายการที่สี่นะคะ ไปต่อนะคะ
รายการที่ห้าครับ
รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าองค์นี้จะเป็นพิมพ์สังคตินะคะ เพราะว่าสังคติคือเด่นมาก แล้วก็มีแบบพวกเนี่ยค่ะ ปูนเปลือกหอย แล้วก็หยกเขียวนะคะ พระกำแพงซุ้มกอก็มีนะคะ สีส้มๆนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นรายการที่ห้านะคะ
ห้าครับ
จัดไปเลยค่ะ วันศุกร์หรรษามากค่ะ โปรโมชั่นนะคะ 3 องค์ 500 บาทค่ะ
สามองค์500 บาท
วันนี้แม่ค้ากินกาแฟไป2แก้วนะคะ ก็เลยแบบอาจจะมีอาการมือสั่นนิดนึง จริงๆแล้วไม่ควรกินกาแฟเยอะ เรากินอเมริกาโน่2แก้วใหญ่เลยนะคะ กินทำไมก็ไม่รู้นะคะเนี่ย องค์ที่5นะคะ
องค์ที่ห้าครับ
ไปต่อค่ะ
องค์ที่หกครับ
รายการที่6นะคะ พิมพ์ปรกโพนะคะ องค์นี้เก่าๆเลยค่ะพี่
เก่าๆ
แล้วก็ขนาดจะเล็กกว่าองค์ปกตินะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ
ขนาด องค์เล็กกว่าองค์ปกติ
อาโนพูดตามอ่ะ อาโนต้องเสริมดีเสริมแบบพูดแตกต่างจากคุณแม่เออะค่ะ อาโนต้องพูดต่างจากแม่เออะ
องค์เล็กกว่า
ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนสังขยาค่ะ
องค์เล็กกว่าองค์ปกติจริง
ใช่
ด้วย
ใบโพเล็กๆนะคะ องค์นี้รายการที่6นะคะ ต่อกันที่
รายการที่เจ็ดครับ
รายการที่7ค่ะ รายการที่7ก็เป็นฐานแซมเหมือนกันแต่มี2หน้านะคะ ฐานแซม2หน้านะคะหาแบบ
หนูคิดว่า
ฐานแซม2หน้าซึ่งไม่เคยเจอนะคะ ไม่ เอ๊ไม่เคยเจอค่ะ แต่พี่ๆคนอื่นอาจจะเคยเจอนะคะ
หนูเพิ่งเคยเจอครั้งแรก
โอเค หนูก็เพิ่งเคยเจอเนาะ
หนูคิดว่าองค์แบบกลับด้านด้านไปแล้วก็เจออีกด้านหนึ่ง
นี่ ก็ใช่ไง หนู
หนูคิดว่ายังไม่ได้กลับด้าน
อ๋อก็เนี่ย ติ้ง ติ้ง 2ด้านเลยนะคะ รายการที่7จ้า ไปต่อรายการที่
8ครับ
8นะคะ พิมพ์สังคติเหมือนกันนะคะ องค์นี้
มองเห็นมีอะไรด้วย
สังคติหรือฐานแซมเนี่ย เดี๋ยว ไหนลองเอามาดูใกล้ๆสิ แต่เขาเก่ามากเลยนะคะจนขึ้นแบบ
เนี่ยเดี๋ยวไม่เอก
คราบเขียวๆเลยอะ
มีอะไรด้วย
สังคติอยู่ตรงกลาง แต่เหมือนจะเป็นฐานแซมเนาะ ใช่ปะ เซียนอาโน
น่าจะใช่
ใช่ไหมเซียนอาโน
ใช่ฮะ ใช่
อาจจะเป็นฐานแซมนะคะ หรือไม่ก็ แต่น่าจะเป็นฐานแซมอะค่ะพี่ๆ ถ้าดูรูปไม่ทันทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่8ค่ะ ไปต่อค่ะ องค์ที่9 นะคะ
9 ครับ
เนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนใหญ่ EP นี้เนื้อไม่ได้แห้งแกร่งนะคะพี่ๆ เนื้อจะออกหนึกๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้รายการที่9นะคะ
9 ครับ
เกศทะลุซุ้มนะคะ ใบหน้าข้าวหลามตัดพุทธศิลป์แบบสุโขทัยค่ะ วรรณะสีเทานะคะ ส่องเราจะเห็นเหมือนพวกแคลไซต์บางๆนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ แล้วก็มีแบบว่า ดอกแร่ขึ้นทั่วองค์เลยนะคะ เป็นจุดๆๆๆเนี่ยค่ะ จุดคล้ายๆแบบ สนิมดินนะเนาะ แต่คือดอกแร่นะคะ ข้างหลัง องค์ที่9นะคะ ต่อค่ะ
องค์ที่10ครับ
รายการที่10ค่ะ รายการที่10นะคะ วรรณะสีขาวนมๆเลย สีขาวนมนะคะเนี่ย เนื้อละเอียดมากนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ที่10
10
ค่ะ ชอบองค์ไหนก็ปิดองค์นั้นได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่ชอบก็รอ EP ถัดไปก็ได้นะจ๊ะ อันนี้คือโปรโมชั่นนะคะ สุดๆแล้วค่ะ 3 องค์500นะคะ งดต่อนะคะ แต่ถ้าองค์เดียวก็200นะคะพี่ๆ อันนี้รายการที่10นะคะ
10ครับ
ไปต่อกันที่รายการที่11 ค่ะ
11 ครับ
องค์นี้มาแบบเข้มเลยนะคะ เข้มคลาสสิกนะคะ องค์สีน้ำตาลค่ะ อกก็จะเป็นอกร่องนะคะ หรืออกล่องนะคะ นี่ค่ะ จะมีความเก่าเนาะ แล้วก็มีพวก แคลไซต์ ผ้าแป้งบางๆตามซอก นี่มีแบบเม็ดมวลสารพระกำแพงซุ้มกอสีส้มที่ใบหน้าพระพักตร์ของพระองค์นะคะ
เม็ดมวลสาร
ใครอยากให้เอเอาแม่เหล็กมาดูดแจ้งได้เลยนะว่าแบบ องค์นี้แม่เหล็กดูดติดหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้องค์ที่11นะคะ ไปต่อกันที่องค์ที่12ค่ะ องค์ที่12นะคะ ด้านข้าง องค์นี้เนี่ย มวลสารแน่นๆเลย อาโนแอบพูดอะไรอ่ะ ไมค์มันดูดเสียงนะ อาโนร้องเพลงเหรอ
ไม่ได้ลองค่ะ
แล้วหนูพูดอะไร มาช่วยแม่ขายเร็วอาพูด เนื้อพระเป็นยังไง
สวยครับ
สวย แล้วมีอะไรบ้าง เห็นอะไรบ้างในนี้
อืม เห็น
ร่องแขนลึกมากเลย ไม่ได้ลึกขนาดนั้นค่ะ ลึกกำลังดีนะคะ ส่วนฐานสิงก็สวยงามเลย ข้างล่างก็เป็นอย่างนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ เนื้อดีมากเลยนะคะ พระชุดนี้ เนื้อดีจริงๆ เนื้อไม่ได้แห้ง เนื้อออกหนึกๆอะ องค์ที่12ค่ะ ไปกันต่อองค์ที่
13ครับ
13ค่ะ 13นี่ก็แก่นน้ำอ้อยเนาะ
โห
เพราะว่าเป็นสีออกส้มๆอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นน้ำอ้อยหรือน้ำมันตังอิ้วอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็เราก็เห็นมวลสารค่ะว่ามีหยกเขียว องค์นี้ก็เป็นองค์ที่13นะคะ รายการที่13ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ไปกันต่อค่ะ รายการที่ 14 นะคะ
14 ครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นเพดานโบสถ์มีแค่องค์เดียวนะคะ
อุ๊ยสีแดงอะไร
เขาเรียกว่ารุ่นเพดานโบสถ์จ้า
รุ่นเพดานโบก
สร้างในวาระที่สำคัญเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
2,000
สำคัญ
อ๋อสำคัญ
<laughs> ตอนนี้องค์ที่เท่าไหร่นะอาโน
องค์ที่14ครับ
มีองค์เดียวนะคะ นานๆจะเจอเหมือนกันค่ะ ไม่ได้เจอบ่อยนะ ใครอยากปิดไปศึกษาสะสมได้เลยนะคะ มีทั้งรักแดงรักดำหรือเรียกกันว่าชาติแดงแล้วแต่พี่จะเรียกนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นองค์ที่14นะคะ
เอ๊ะฮะ หนูว่าหนูไปแล้ว
เอาไปเลย ต่อกันที่รายการที่15ค่ะ
ไม่
รายการที่15นะคะ ก็เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เอามาลงแว่น องค์นี้ก็เนื้อค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ เราจะเห็นมีเม็ดพุทธคุณสีขาวใสนะคะ อยู่ข้างบน รอยหวายผ่าซีกนะคะ เขาเรียกว่าเส้นซุ้มหวายผ่าซีก องค์นี้องค์ที่15นะคะ ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นรอยปูไต่นะคะ แล้วก็การแตกลายงานะคะ นี่ค่ะ องค์ที่15นะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะ EP วันนี้3องค์500บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ องค์ที่15ค่ะ ต่อกันที่รายการที่16ค่ะ ฐานแซม นี่ ฐานแซมสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หูยาวฐานแซมนะคะ นี่ช่วงเข่านี่เป็นขัดสมาธิแบบชัดเจนมากเลยนะคะ แล้วมวลสารเนี่ยละเอียดมีทั้ง ผงฐานก้านธูปผงใบลานนะคะ ที่เป็นเม็ดดำๆอะค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์ที่16ค่ะ สวยนะคะเนี่ยพิมพ์แบบ เขาเรียกว่าได้ทรงอะสวยมาก สมดุลสมส่วน ต่อกันที่รายการที่17ค่ะ 3องค์500เท่านั้นนะคะ จัดโปรโมชั่นวันศุกร์หรรษานะคะ หรรษามากไหม วันนี้รถติดไหมคะพี่ๆที่อยู่โซนกรุงเทพและปริมณฑล องค์นี้องค์ที่17นะคะ นี่เราจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์ชัดๆเลย ด้านข้าง มีด้านหลังนะคะ องค์นี้รายการที่17นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่18ค่ะ เป็นพิมพ์ปรกโพค่ะ ปรกโพแต่ว่าใบโพเป็นเม็ดๆเหมือนไข่ปลาเลยนะคะ ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่วาระที่เขาจะจัดสร้างเนาะ ก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ชอบองค์ไหนเราก็ปิดองค์นั้นนะคะ ปกโพนะคะ ตรงนี้รายการที่18นะคะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ ไปต่อนะคะ รายการที่19ค่ะ รายการที่19ก็เนื้อสวยนะคะพี่ๆ รายการที่19 ใครชอบเนื้อหามวลสารแนวนี้ก็ ทักมาปิดโทรมาปิดได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ 3 องค์500 บาทนะคะ 1 องค์ก็200 บาทนะคะ ส่งฟรีและมีเก็บเงินปลายทางนะคะ องค์นี้องค์ที่19ค่ะ ไปต่อค่ะ องค์ที่20 องค์นี้ก็ปรกโพนะคะ พี่ๆ ปรกโพค่ะ ปกโพสวยๆเลยนะคะ น่าจะเป็นน้ำอ้อยนะคะ สีนี้ รายการนี้รายการที่20นะคะ ด้านหลังค่ะ ไปต่อค่ะ รายการที่21 ฐานแซมนะคะ ฐานแซมแต่เป็นฐานแซมที่มีการแตกลายงาที่สวยงามธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ฐานแซมสวยมากจริงๆดู แล้วก็มีนี่มวลสารพระกำแพงซุ้มกอนะคะ มีคราบ แคลไซต์ขึ้น องค์นี้ก็เป็นองค์ที่งาม งามเลยทีเดียวนะคะ รายการที่21ค่ะ ไปกันต่อนะคะ รายการที่22 EP นี้พระสวยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ข้างหลังตาโล่ ตาโล่นี่มาบ่อยๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งประมาณ 2-3 องค์นะคะ ตาโล่ ตาแผ่นดินเนี่ย ตาโล่ตาแผ่นดินนะคะ นี่ลึก ก็ปั๊มลึกอยู่นะพี่ๆดู ก็ลึกกำลังดีค่ะ องค์นี้ก็องค์ที่22ก็ล่ำๆหน่อย พุทธศิลป์แบบ เชียงแสน หรือไม่ก็อู่ทองนะคะ ถ้าพูดผิดอะไรยังไงไปขออภัยนะคะ มาณที่นี้ ต่อกันที่รายการที่23ค่ะ รายการที่23นะคะ มีดินสอเหลืองนะคะ หรือเรียกกันว่าดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าก็ได้นะคะ ก็จะเป็นองค์ที่มีสีน้ำตาลคลาสสิกนะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านบนค่ะ รายการนี้รายการที่23นะคะ รายการที่23ค่ะ ไปต่อกันที่รายการที่24ค่ะ อันนี้ก็คล้ายๆแบบรุ่นกำแพงโบสถ์เพดานโบสถ์เหมือนกันเนาะ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะคะ เนี่ยเป็นสีชาติแดง รักแดงแบบแดงจนจะดำแล้วอะค่ะ <laughs> พี่ๆ เนี่ยมีปิดทองปิดทองด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ องค์นี้รายการที่24นะคะ รายการที่24ค่ะ 3องค์500บาทนะคะ ต่อกันที่รายการที่25เป็นพิมพ์ใหญ่อย่างเดียวเลยค่ะ องค์นี้นะคะ ขอลงแว่นดู เนื้อหามวลสารสิองค์นี้พิมพ์ใหญ่แล้วก็องค์ใหญ่ด้วยนะคะ องค์นี้ พระทุกองค์สวยทุกองค์มีเอกลักษณ์ในตัวทุกองค์นะคะ มวลสารชัดเจนนะคะ ข้างหลังก็จะเรียบๆเหมือนกัน องค์นี้รายการที่25ไปต่อกันที่รายการที่26ค่ะ รายการที่26นะคะ เส้นซุ้มสวยงาม สมดุลมาก สมส่วนสุดๆ องค์พระนะคะ รายการนี้รายการที่26นะคะ ใครดูรูปไม่ทันทักเข้ามาได้เลย ขอดูรูปเพิ่มเติม ด้านหลังก็จะมีรอยยุบ เขาเรียกรอยปีรอยแยกเนาะนะคะ นี่ค่ะ รายการที่26ไปต่อค่ะ รายการที่27นะคะ อันนี้เนื้อแห้งนะคะ องค์นี้เนื้อแห้งข้างหลังก็เป็นกาบหมากค่ะ เราใช้ขึ้นทั่วองค์เลยนะคะ มีเส้นนิสีธนะหนึ่งเส้น หรืออาจจะเรียกว่าเส้นพระอาทิตย์เส้นพระอาทิตย์อะไรก็ว่าไป เม็ดพุทธคุณสีขาวเยอะอยู่ค่ะ ด้านหลังกรอบหนานะคะ องค์ที่27ค่ะ ต่อนะคะ องค์ที่28องค์ที่28ใบหน้านูนสวยงามเลยนะคะ พิมพ์สวยค่ะ สมส่วนดีค่ะ องค์นี้ ด้านหลัง ด้านข้างด้านบน ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่8 28นะคะ แล้วแปรงฟันด้วยนะจ๊ะ ต่อด้วยรายการที่29ค่ะ นวลละเอียดมาก สีนวลสบายตามากเลย มีกลับมาข้างหลัง พี่ได้ดูแบบข่าวน้องที่ น้องวินไหม น้องเขาเก่งมากเลยอ่ะ อันนี้รายการที่29นะคะ ด้านหลัง น้องเขามีสติจนวันที่เขาแบบไม่หายใจอ่ะ วันที่เขาจะไปอ่ะสุดยอดเลย เขาแบบบอกแม่เขาว่าจะไปแล้วนะ แล้วเขาก็เสียชีวิตเลย น้องวินที่แบบดังๆอ่ะ ที่เป็นเด็กอ่ะ ที่อายุ15ขวบอะค่ะ พี่ เขาแบบเก่งมาก เขาเป็นคนที่มีสติอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่มีความแบบ รู้เป็นเด็กที่อัจฉริยะมาก องค์นี้รายการที่29นะคะ น้องวินภาสวิน ใช่ ต่อกันที่รายการที่30ค่ะ องค์นี้ก็มีความเก่าแบบจนปูนเปลือกหอยกับน้ำมันตังอิ้วและทองที่แปะมันแบบอาจจะทำปฏิกิริยากันจนเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้อาจารย์ที่พี่ๆเห็นอยู่ ลงรักแปด องค์ที่30นะคะ จัดโปรโมชั่น3องค์500บาทแล้วนะคะ พี่ๆรีบมาเหมาไปเลยนะ คนละ3องค์3องค์นะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อกันที่รายการที่31ค่ะ องค์ที่31ก็สวยนะคะเนี่ย สวยทุกองค์ค่ะ พระร้านเอสวยทุกองค์ องค์ที่31ค่ะ ไปต่อกันที่องค์ที่32นะคะ ข้างหลังก็เป็นตราชฎานะคะ ก็มีพวกดินเจ็ดป่วงเจ็ดป่าเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ องค์นี้ ดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรผงพุทธ เขาก็เรียกว่าเป็นผงพุทธคุณที่ สำคัญนะคะ อีกเช่นกันค่ะ ข้างหลังก็เป็นตาชฎานะคะ เก่าๆแบบถึงยุคดีนะคะ องค์นี้ ปกติเราจะเห็นชฎาที่ปั๊มแบบ ตั้งใจปั๊มเป็นรูปใช่ป่ะ แต่อันนี้มันเป็นแบบนี้ นี่ องค์ที่32นะคะ ไปกันต่อค่ะ องค์ที่33ค่ะ องค์นี้เป็นเกศบัวตูมนะคะ เกศบัวตูมก็แบบ ค่อนข้างจะไม่ค่อยพบเหมือนกันค่ะ คือเขาน่าจะหายากอะนะคะ เนี่ยเกศบัวตูมอะค่ะ นานๆจะมาทีแล้วบวกกับมีแบบเม็ดพุทธคุณเยอะมากๆเนี่ย พี่ๆก็เห็น ก็พี่ๆก็จะน่าจะเห็นเนาะแบบ เยอะค่ะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ เกศบัวตูมนะคะ องค์นี้องค์ที่33ไปต่อกันที่ องค์ที่34ค่ะ เจดีย์ เกศบัวตูมมีองค์เดียวนะ เจดีย์ค่ะ เจดีย์องค์สีขาว ด้านหลังค่ะ 3องค์500นะคะ องค์ที่34นะคะ ต่อกันที่องค์ที่35ค่ะ องค์นี้ก็เนื้อแห้งแล้วเม็ดมวลสารเนี่ยเห็นแบบชัดเจนเช่นกัน มีเส้นนิสีธนะ1เส้นนะคะ บางท่านเขาก็เรียกว่าเส้นผ้าทิพย์ก็หมายถึงแบบเป็นผ้ารองนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเท่าที่พวกพี่ๆนั่นแหละเป็นคนแชร์ความรู้ให้เอนะคะ <laughs> เอก็พูดตามพี่ๆนะคะ องค์ที่35ค่ะ สุดท้ายของวันนี้ องค์ที่36อวบอิ่มมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะ 3 องค์500 บาทนะคะ ปิดได้ปิดเลยนะ ปิดไปเลยค่ะ คนละ3องค์นะคะ เอจะได้ยกถาดไปเลยนะคะ นี่ ทุกอย่างดูหนาไปหมดนะคะ องค์นี้ ดูแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับพวกพุทธศิลป์นะคะ ประมาณพวกช่วงประมาณเชียงแสนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จบแล้ว 36 องค์นะคะ ถูกใจองค์ไหนก็ทักมาปิดได้เลยนะคะ ดูรูปไม่ทัน ดูไม่ทันทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ